สวัสดีครับเบส วัน ทู Auto นะฮะวันนี้เบสไม่ได้มารีวิวรถเพียงคันเดียวนะ วันนี้เบสยกเซตรถ พี พี วี ที่ฮิตที่สุดตลอดกาลของไทยนะ จากค่าย Toyota นั่นคือ Toyota Fortuner นั่นเองมีทั้ง สี่ gen เลยนะ หน้ายักษ์ หน้าแชมป์ All New แล้วก็ปีล่าสุดอย่าง จี อาร์ บอกเลยว่าหลายราคาผ่อนสะดวกผ่อนสบาย สวยยันซุ้มล้อผมบอกเลยทุก generation ไปดูกันดีกว่าว่าแต่ละคันจะเป็นยังไงกันบ้างไปดูกันครับ คันแรกของเราเลยนะครับ เป็นหน้ายักษ์นะ Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ ที อาร์ ดี Sportivo นะครับผมเป็น โฟร์ Wheel Drive ปี สองพันเก้า นั่นเองนะ คันนี้เป็นหน้ายักษ์นะ สวยงามมาก ๆ เอกลักษณ์โดดเด่นนะครับ ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่ดีมาก ๆ เลยนะ ไฟหน้ายังคมชัดนะครับผมและมีกระจกแบบมองจุดอับสายตาจากฝั่งนั้นด้วยนะ ในยุคสมัยนั้นผมบอกเลยว่าคันนี้กรี๊ดมากๆ แต่มองในยุคปัจจุบันผมมองเลยว่ายังโดดเด่นอยู่นะ ยังสวยงามสีขาวเนี่ยก็ยังไม่หมองลงไปเลยนะ ส่วนซุ้มล้ออย่างที่ผมบอกนะ คันนี้เป็น ที อาร์ ดี ใช่ไหมก็ได้ชุดแต่งของ ที อาร์ ดี Sportivo ด้วย ได้ขอบยางเนี่ยขอบ สิบเจ็ด เต็มๆนะ ใหญ่มากๆ และได้ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด สภาพใหม่สุดๆ ทุกอย่างเนี่ยยังเงาแวบยังไงยังมียังมีแบบเม็ดตึ๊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 ดอยู่เลยนะฮะ สภาพใหม่มากๆ ได้ยางของ Bridgestone ด้วย อย่างที่บอกนะเป็น สามจุดศูนย์ และคันนี้ แล้วกระจกมองข้างนะครับผมเป็นโครเมียมนะ ตัดกับตัวสีขาวได้สวยงามมากๆ ลงตัวโดดเด่นนะ นี่ แต่ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ไฟเลี้ยวจะไม่อยู่ที่ตรงนี้ ส่วนที่ด้วยความที่รถเป็นรถ พี พี วี ใช่ไหมเป็นกระบะที่ทำให้มันเป็นทรง เอส ยู วี เพราะฉะนั้นรถมันก็จะยกสูง ก็จะมีที่เหยียบตรงนี้ให้นะครับ กุญแจ สอง ดอกครบนะครับผมขอเปิดรถเลย ปี สองพันเก้า นะ เปิดปิดไฟฟ้าแล้ว แต่ว่ายังไม่ใช่ push start นะ ยังต้องเสียบหมุนอยู่นะ นี่เป็นไง เครื่องฟิตแชะเดียวติดนะครับ เบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังสีเบจนะ และได้เบาะไฟฟ้าด้วยนี่เป็นปรับไฟฟ้านะครับ และพวงมาลัยเป็น multifunction แถมมี cruise control ด้วยนะ ยุคนั้นปี สองพันเก้า cruise control ผมถือว่าใหม่มากๆ รถ gen ปัจจุบันเนี้ยตัวทั่วไปตัวที่ยังไม่ได้แบบตัวราคาสูงมาก ยังไม่มี cruise control ให้เลย แต่คันนี้รถปี สองพันเก้า มี cruise control ให้แล้ว แล้วไมล์นะครับอยู่เพียง สองแสนเจ็ดหมื่น เท่านั้น โอ้ยรถเกือบ สิบห้า ปีอะโอเคอาจจะดูเหมือนเยอะ แต่เรามาหารจำนวนต่อปีเนี่ย ผมว่าไม่เยอะนะ แล้วพอเต็นท์เราไม่ได้กอไมล์ด้วย ไมล์เท่าไหร่ให้ไปเท่านั้นครับ สภาพทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่โอเคนะ เกียร์ก็ สอง ชุดเหมือนกันคนขับ Fortuner ที่เป็น โฟร์ wheel drive รู้อยู่แล้วว่ามันต้องปรับตรงนี้ด้วย ส่วนเนี่ยสภาพทุกอย่างพวกเครื่องเสียงเนี่ย ดี วี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้หมดเลยนะครับ แอร์เนี่ยก็เป็นแบบเป็นไง กดติดกดเพิ่มลมเพิ่มพัดแรงเพิ่มความเร็ว พัดลมยังแรงนะอยู่นะครับ ผมเนี่ยยังปลิวสลวยสวยเก๋อยู่เลยนะ และสภาพหลังคาแทบจะไม่มีริ้วรอยเลยนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์มากๆ ผมอาจจะไม่ลองขึ้นไปนั่งนะ เพราะวันนี้รีวิวกันเยอะ แต่เดี๋ยวจะลองขึ้นไปนั่งตอนหลังให้ดูว่านั่งสบายไหมสำหรับเป็นปี สองพันเก้า เป็นหน้ายักษ์แบบนี้ไปดูกันครับ เอาละมาอยู่ในส่วนของตอนหลังกันบ้างขออนุญาตก้าวขึ้นเลยนะ มันผมมาชอบ Fortuner ตรงนี้นะ ด้วยความที่รถมันสูงใช่ไหมมันก็ต้องจับนิดนึงในการขึ้น และเขาให้มาทุกตำแหน่งเลยนะ นี่ ไฟฟ้านะครับผมแต่ว่าไม่ใช่ออโต้นะและอันนี้ก็เป็นบุนุ่มมาด้วยที่วางของก็ให้มานี่ที่เก็บแก้วน้ำสองแก้วก็ให้มาที่พักแขนแบบล็อกตึกก็ให้มานะครับโอ้โหให้มาครบแอร์ตอนหลังเย็นฉ่ำๆนะที่จริงตอนสามก็นั่งได้นะจะไว้เก็บของก็ได้เหมือนกันนะครับขนาดรถมันใหญ่มากๆเลยแล้วไม่แน่ผมมันไม่แปลกใจว่าทำไมมันถึงปัจจุบันนี้ก็ยังฮิตกันอยู่นะด้วยความคุณภาพของรถปี สองพันเก้า แต่ผมไม่ได้รู้สึกว่ามันเก่าเลยอะมองสภาพยังสวยงามยังร่วมสมัยกับยุคปัจจุบันได้ดีนะครับอ่ะไปเดี๋ยวไปดู insert สวยๆจากตากล้องดีกว่าว่ารถมันจะสวยงามแค่ไหนแล้วราคาเดี๋ยวไปบอกในช่วงท้ายกันนะครับไปดูกัน เลย
The cabbage. Uh. Kill his whole family if you run up with the package. I just put a pack on the way to Bogota. Pack. Poke his eyes out. Ain't no telling what he saw. I'ma watch out. I don't know if he'll talk. Watch get the chainsaw and I'ma saw our legs off. They know that we're a gang, but they say that we're a ring. Investigating, taking pictures of the whole team. Undercover trying to do a sting. Ten mil on the plane going straight to middle.
Trapping like the narco. Narco. Got dope like Pablo. Pablo. Cut throat like Pablo. Cut throat. Chop trees with the Draco. Draco. On the north got Diego. Diego. Say hasta luego. Luego. Movie in rapping kilo. Yeah. Snub nose with potato. Hey. Cold gang with the cocaine. Cold. The more money make more rain. Pouring up a paint while I'm back in propane. Point blank range, give a nigga nose range. Skip to my loo with the pack and the cat. Jiffy, Lou with the bricks, where they at? Where? Dripping, ooze, the paddock all wet. Ooh. Birds in the truck, they ain't leaving out the nest. Get five set like meth. Yep, running with the pack, got slept. Yep. Hands in the cookie jar, cut his finger off. Nigga being greedy, we gon' cut his tummy out. Hundred bricks on the road, took a couple routes. Plush mama house, Hermes and Fendi couch. Uh, I ain't really with the razzle dazzle. Knock him out, but then I throw him out the boat paddle. Go to Tijuana, put the kilo on the saddle. Sack him, hit a lick and cop a pterodactyl. Pap him, chop a biting down like an apple. Match it with the acres with the horses in the cattle. Trapping like the narco. Narco. Got dope like Pablo. Pablo. Cut throat like Pablo. Cut throat. Chop trees with the Draco. Draco. On the north got Diego.
มาอยู่ในคันที่สองนะคันนี้เป็นหน้าแชมป์นะครับผมกับ Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ วี โฟร์ Wheel Drive ปี สองพันสิบสาม นะครับผมปีเป็นเจนต่อมาเลยนะปี สองพันสิบสาม ก็ได้หน้าแชมป์และหน้าแชมป์เพราะว่าออกปีเดียวกับ Vigo แชมป์นะฮะหน้าเหมือนกันเดเขาเลยเรียกว่าหน้าแชมป์อ่าเป็นไงความรู้เล็กๆน้อยๆนะไฟหน้าคมชัดพร้อมไฟตัดหมอกเหมือนกันเลยนะครับและมีนี่ด้วยนะครับเป็น cooling นะสวยงามมากๆคันนี้เป็นสีดำคมเข้มและกระจกมองข้างนะเวลาล็อกพับเก็บออโต้ด้วยนี่ เน่นะครับผมเทคโนโลยีใหม่ๆที่ปัจจุบันพวก C วง Civic ก็ยังไม่มีนะ Civic ตัว เอฟ ซี อะไรอย่างเงี้ยยังไม่มีเพราะฉะนั้นคันนี้ปี สองพันสิบสาม แต่ให้มาแล้วนะได้ล้อนะครับล้อเดิมๆจากทางโรงงานเลยเป็นล้อขอบ สิบเจ็ด และได้ยางเนี่ยปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับสภาพใหม่มากๆยังเงาแวบอยู่เลยนะครับผมเนี่ยพวกซุ้มลงซุ้มล้อสภาพใหม่มากๆเลยนะอ่ะเข้ามาดูกันสดๆเลยเนี่ยเห็นไหมตรงซุ้มล้อต่างๆนานายังอยู่เนี่ยโอ้โหคมเข้มนะครับสีดำคมเข้มตัวกระจกมองข้างผมบอกไปแล้วพับเก็บแบบไฟฟ้าพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ ที่เหยียบเหมือนกันเดะนะด้วยคันที่เป็นรถ พี พี วี และคันนี้มีแหลกหลังคามาให้แล้วเรียบร้อยนะเราไปดูตอนหลังกันบ้างดีกว่าคันนี้นี่เป็นตัว V นะครับขอเปิดเลยเพราะว่าคันที่แล้วไม่ได้เปิดผมขอปลดล็อกนิดนึง อ่า เปิดเบามากๆเลยนะ อันนี้เพราะเป็นโช้คแล้วอะอย่างคันที่แล้วพับเบาะอยู่ใช่ไหมคันนี้นะครับนี่เป็นไงที่เก็บสัมภาระเวลาเปิดเบาะขึ้นก็จะประมาณนี้ แต่ถ้าพับเบาะที่เก็บสัมภาระมากขึ้นเป็นกองนะครับผมสามารถพับแล้วก็แขวนขึ้นไปได้นะเป็นเอกลักษณ์ของทาง Fortuner เขาอยู่แล้ว จะเพิ่มที่เก็บสัมภาระมามองจากทางด้านหลังเนี่ยจะเห็นเลยว่าแอร์มีทุกแถวนะครับผมสามแถว อย่างตัวหน้ายักษ์ก็จะมี สาม แถวเหมือนกันนะคันนี้ก็จะมี สาม แถวเหมือนกันเย็นฉ่ำนั่งสบายแน่นอนไปเราไปลองสตาร์ทเครื่องกันดีกว่าว่าจะเป็นเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเหมือนปี สองพันเก้า หรือเปล่าไปดูกันครับ ด้วยความที่คันนี้เป็นปี สองพันสิบสาม ใช่ไหมเรามาลองสตาร์ทเลยว่าจะเป็นยังไงบ้าง แน่นอนว่าแชะเดียวเหมือนเดิมนะครับ และคันนี้เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน นิดๆเท่านั้นผมบอกเลย ไมล์น้อยลงไปอีก แอร์เนี่ยเป็นไง ผมปลิวเย็นฉ่ำนะ เครื่องเสียง เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับผม แต่เครื่องเสียงยังแจ่มว้าวมาก ๆ นะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม คันนี้เพิ่มเติมที่ใส่ เอส ดี card ได้ด้วยและเชื่อมโทรศัพท์มือถือได้นะครับพวงมาลัยเป็น multifunction รับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงได้หมด cruise control มีมาให้อยู่แล้วนะ เบาะเป็นไง เป็นเบาะหนังสีเบจเหมือนกันเลย สภาพดีมาก ๆ แต่จะแตกต่างที่คันนั้นจะเขียนว่า ที อาร์ ดี Sportivo ใช่ไหมเพราะคันนั้นเป็นตัวแต่ง คันนี้ไม่ใช่นะครับผม แต่ได้เบาะไฟฟ้าเหมือนกัน สภาพใหม่กิ๊บกิ๊บฝั่งคนนั่งด้านข้างก็ยังสภาพใหม่มากๆ ด้วยความที่เป็น โฟร์ wheel drive ก็แน่นอนมี สอง เกียร์เหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่โอเคนะ หน้าตารูปลักษณ์อาจจะไม่ได้เปลี่ยนไปมาก แต่ได้ไมล์น้อยสุดๆ เราไปลองนั่งด้านหลังดีกว่าว่าจะแจ่มแค่ไหน จะดีแค่ไหนไปดูกันครับ เรามาอยู่ในช่วงของตอนหลังนะครับผมยังขึ้นสะดวกสบายขึ้นง่ายเหมือนเดิม เบาะก็เป็นสีเบจแบบเดียวกับตัวหน้าเลยนะ พร้อมกับที่พักแขนนะครับผมให้มาเป็นล็อกตึกเลย แล้วก็ที่วางของพร้อมกับที่ใส่น้ำอีก สอง จุดนะ นั่งค่อนข้างสะดวกสบาย headroom legroom เหลือ ๆ เลยนะครับ ส่วนแอร์ตอนหลังก็ให้มาทั้งหมดนะ อย่างที่ผมบอกไปนั่งก็สบายด้วยความที่มันปีใหม่ขึ้นนะเนะรูปลักษณ์อาจจะไม่ได้เปลี่ยนไปมากก็จริง แต่ผมว่าข้างในเนี่ยนั่งสะดวกสบายเหมือนเดิมเลยนะ Fortuner ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นหน้ายักษ์หรือว่าหน้าแชมป์แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกสรรเลยเพราะราคาดีทั้งคู่เลย เราไปดูคันต่อไปกันเลยนะครับผมว่าจะเป็นยังไงไปดูกันเลย
The cabbage. Uh, kill his whole family if you run up with the package. I just put a pack on the way to Bogota. Pack. Fuck his eyes out. Ain't no telling what he saw. I'ma watch out, I don't know if he'll talk. Watch out. Get a chainsaw and I'ma saw our legs off. They know that we a gang, but they say that we a ring. Investigating, taking pictures of the whole team. Undercover trying to do a sting. Ten mil on the plane going straight to middle.
Trapping like the narco. Narco. Got dope like Pablo. Pablo. Cut throat like Pablo. Cut throat. Chop trees with the Draco. Draco. On the north got Diego. Diego. Say hasta luego. Luego. Movie in rapping kilo. Yeah. Snub nose with potato. Hey. Cold gang with the cocaine. Cold. The more money make more rain. Pouring up a paint while I'm back in propane. Point blank range, give a nigga nose ring. Skip to my loo With the pack in the cat, Jiffy, Lou with the bricks, where they at? Drippin', ooze, the paddock all wet. Birds in the truck, they ain't leaving out the nest. Get five set like meth. Yup, running with the pack, got slept. Hands in the cookie jar, cut his finger off. Nigga being greedy, we gon' cut his tummy out. Hundred bricks on the road, took a couple routes. Plush mama house, Hermes and Fendi couch. Uh, I ain't really with the razzle dazzle. Knock him out, but then I throw him out the boat paddle. Go to Tijuana, put the kilo on the saddle. Sack him, hit a lick and cop a pterodactyl.
คันต่อไปนะครับผมเป็นหน้า All New แล้วนะ เป็น Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี แต่ได้ปี สองพันสิบหก เลยนะ ใหม่ขึ้นมาอีกนะครับผม กระจังหน้าแตกต่างกันโดยชัดเจนนะ คันนี้เป็นแบบ All New แล้ว ไฟก็สวยงามนะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี พร้อมกับไฟตัดหมอก สวยงามมากๆ และคันนี้ได้สีขาวมุกสภาพใหม่มากๆ ถ้าเทียบกับตัวปีล่าสุดอย่างปี สองพันยี่สิบสอง สียังไม่แตกต่างกันเลยนะ คันนี้ปี สองพันสิบหก สีเดียวกันเด้นะปลดล็อกกันเลย เรามาดูที่ยางกันก่อน ยางก็ได้ของได้ของ Fortuner เป็นยางของ Michelin นะครับผม ได้ยางขอบ สิบแปด ยางสวยมากๆเลยนะ ไปสภาพยังดีขับได้อีกไกล ตัวกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถพร้อมไฟเลี้ยวที่ตรงนี้นะ เนี่ยซุ้มลงซุ้มล้อแหลกหลังคาให้มาครบเลยนะ ซุ้มล้อสีดำตัดกับสีตัวรถสวยงามมากๆ ด้านหลังดีกว่า ด้านหลังเนี่ยสวยงามผิดหูผิดตาจากเจนก่อนๆเลยนะ เพราะว่ามีโครเมียมรอบเลยนะ รอบไฟรอบทะเบียนตรงทุกอย่างเป็นโครเมียมสวยงามเนี่ยถ้าเทียบกับคันข้างๆที่เป็นตัวปีเป็นหน้าแชมป์เนี่ยคนละเรื่องเลยเห็นไหมตัวนี้ข้างหลังสวยงามขึ้นไปอีกนะ โครเมียมทั้งแผงพร้อมกล้องมองหลัง และมีสัญลักษณ์ Fortuner ที่ตรงนี้ด้วยนะครับ มาเรามาเปิดดูกัน และคันนี้ยังได้เป็นไฟฟ้าด้วยนะ เออสองเจนก่อนสอง สองคันก่อนที่ผมพูดไปยังไม่มีไฟฟ้าแต่คันนี้เป็นไฟฟ้าและพับเบาะขึ้นสภาพเก็บสัมภาระกว้างแบบนี้เลยใหญ่มากถ้าถ้าพับจักรยานแยกจักรยานออกแยกล้อออก ผมว่าใส่จักรยานได้เลยนะครับ แต่ว่าจะใส่ในรถทำไมในเมื่อมีหลังคาก็ใส่แหลกหลังคานะครับผมสภาพดีสีเบาะสวยงามอันนี้คันนี้เป็นสีน้ำตาลนะ เดี๋ยวผมจะพาลองไปดู แต่ว่าเอกลักษณ์ของ Fortuner เลยเห็นไหมอย่างที่ผมบอกจะพับเบาะแบรนด์อื่นจะพับเบาะ พับปึ๊กแล้วก็เด้งขึ้นไปบ้างจะเป็นยังไงบ้างแต่คันนี้พับพับลงไปแล้วดีดขึ้นด้านข้างนะครับจะจะเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระให้กว้างขวางมากขึ้น และทำให้ตัวรถเนี่ยด้านหลังสูงขึ้นไปอีกเวลานั่งจริง headroom จะได้กว้างขึ้นนะครับแอร์ทั้งสามแถวเช่นเดิมสวยงามไปเราไปดูดีกว่าด้านคนขับจะเป็นยังไงบ้างครับไปกันเลย เปิดปิดไฟฟ้าด้วยคันนี้ และคันนี้ที่ด้านจับประตูเป็นโครเมียมไม่พอยังเป็น keyless ด้วยนะครับพกกุญแจไว้ที่ตัวสอดมือเปิดได้เลย และคันนี้เบาะก็เป็นไฟฟ้าได้สีน้ำตาลเป็นเบาะหนัง โอ้โห สภาพดีมากๆ ขออนุญาตเหยียบเบรกกดสตาร์ทเลย โอ้โห แชะเดียวอยู่นะครับผม รถปีค่อนข้างใหม่นะ ปี สิบหก ไมล์ก็น้อยมากๆด้วย ตัวคอนโซลหน้า โอ้โห ตรงนี้เป็น soft touch แต่ว่าตรงนี้เป็นพลาสติกขึ้นรูปนะ ไมล์เพียง หนึ่งแสนแป ปดหมื่น เท่านั้นขับเยอะนิดนึงนะ รถครอบครัวแต่ว่าไม่มีกอไม้นะครับ สภาพเท่าไหนไปจริง ๆ เลยพวงมาลัย สาม ก้านเป็น multifunction ฝั่งนี้นะครับ เชื่อมต่อหน้าจอและฝั่งนี้สามารถเล่นในตัวเรือนไมล์ด้วยแต่คันนี้ไม่มี cruise control นะครับผมเป็นตัว สองจุดสี่ วี หน้าจอก็ระบบสัมผัสให้มาแล้วบลูทงบลูทูธ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ใส่ได้หมด พร้อมใช้งานมี navigator ด้วยนะครับทุกคนส่วนแอร์เย็นฉ่ำรถใหญ่ขนาดนี้แอร์ไม่เย็นได้ไงนะครับผม ปรับได้ตามใจชอบเลยนะ สภาพใหม่มากๆ นั่งก็สบาย โอ้โห ไฟพร้อมทั้งสองฝั่งไหม นี่ไฟพร้อมเราทำได้นะครับผมไฟติดหมดทุกอย่างยังอยู่ในสภาพดีมากๆเนี่ยที่พักแขนก็สามารถเปิดวางของได้อีกนะครับผมทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่ดีมากจริงนะเนี่ยสัมผัสยังดีมากๆ ในโซนสีดำก็ดำสวยงาม ในโซนที่เป็นพลาสติกขึ้นรูปเป็นสีโครเมียม ก็ยังสวยงามและมีแถบไม้เพิ่มความหรูหราด้วยนะครับผมมี Eco Mode มี Power Mode ทุกอย่างให้มาพร้อมมากๆเลยสำหรับคันนี้ไป เดี๋ยวเราไปดู insert สวยๆจากทางตากล้อง และเราไปดูไฮไลท์คันต่อไปเลยเป็นตัว จี อาร์ ปีล่าสุดด้วย ป้ายแดงล้านแปดล้านเก้าเนี่ยไปดูกัน
The cabbage. Uh, kill his whole family if you run up with the package. I just put a pack on the way to Bogota. Pack. Fuck his eyes out, ain't no telling what he saw. I'ma watch out, I don't know if he'll talk. Watch get a chainsaw and I'ma saw our legs off. They know that we a gang, but they say that we a ring. Investigating, taking pictures of the whole team. Undercover trying to do his thing. Ten mil on a plane going straight to middle.
Trapping like the narco. Narco. Got dope like Pablo. Pablo. Cut throat like Pablo. Cut throat. Chop trees with the Draco. Draco. On the north got Diego. Diego. Say hasta luego. Luego. Movie in rapping kilo. Yeah. Snub nose with potato. Hey. Cold gang with the cocaine. Cold. The more money make more rain. Pouring up a paint while I'm back in propane. Point blank range, give a nigga nose range. Skip to my loo with the pack and the cat. Jiffy, Lou with the bricks, where they at? Where? Dripping, ooze, the paddock all wet. Ooh. Birds in the truck, they ain't leaving out the nest. Get five set like meth. Yep, running with the pack, got slept. Yep. Hands in the cookie jar, cut his finger off. Nigga being greedy, we gon' cut his tummy out. Hundred bricks on the road, took a couple routes. Plush mama house, Hermes and Fendi couch. Uh, I ain't really with the razzle dazzle. Knock him out, but then I throw him out the boat paddle. Go to Tijuana, put the kilo on the saddle. Sack him, hit a lick and cop a pterodactyl. Pap him, chop a biting down like an apple. Match it with the acres with the horses in the cattle. Trapping like the narco. Narco. Got dope like Pablo. Pablo. Cut throat like Pablo. Cut throat. Chop trees with the Draco. Draco. On the north got Diego. Diego. Say hasta luego. Luego. Movie in rapping kilo. Yeah. Snub nose with potato.
สู่คันไฮไลท์ของเรานะครับผม gen ล่าสุดเลยนะ เป็นตัว จี อาร์ นะ Toyota Fortuner นะครับ สองจุดแปด จี อาร์ Sport Top Black ด้วย และเป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผม ปีใหม่ล่าสุด gen ใหม่ล่าสุดเลยนะ และตัวท็อปสุดด้วยกระจังหน้าสีดำสลับขาวเป็นไง สวยงามมาก ๆ มีรังผึ้งเจาะจริงนะครับผม ไฟหน้าเป็น Daytime Running Light พร้อมไฟตัดหมอกทุกอย่างกลมกล่อมสวยงามมากสีดำสลับขาว ตัวล้อบ้างดีกว่า ล้อก็ได้ของตัว Fortuner มาเลยนะครับ สวยงามมากๆ สภาพใหม่ๆ แน่นๆ นะ ได้ล้อแม็กเป็นขอบ ยี่สิบ เบ้งๆ เลยนะครับ ล้อเบ้อเร่อขับสวยงามเต็มวงล้อเต็มซุ้มล้อแน่นอน ส่วนกระจกมองข้างสลับกับสีตัวรถเป็นสีดำพร้อมไฟเลี้ยว และมีกระจกนี่เอ้ย และมีกล้องนะครับช่วยในการมองเห็นแน่นอนนะ อย่างที่ผมบอกไปตัว จี อาร์ Sport นะ แล้วก็มีชุดแต่ง จี อาร์ มาเต็มคันเลยเออ ส่วนด้านหลังเลยก็เป็นแน่นอนแหละ เป็นตัวเปิดแบบไฟฟ้านะ ไฟเบรกดวงที่ สาม รูปทรงเนี่ยโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะครับผม เทียบง่ายๆเลย สอง คันตากล้องแพนไปให้ดูเลย สอง รุ่น สอง gen ห่างกัน หนึ่ง gen นะครับผม ดีไซน์ก็จะแตกต่างคันนี้เอาออกดูโฉบเฉี่ยวแน่นอนนะ ได้เนี่ย จี อาร์ Sport มาเรามาเปิดที่เก็บสัมภาระที่เป็นไฟฟ้าดีกว่า เปิดขึ้นมาเลยนะครับ อย่างแรกที่เห็นชัดๆเลยนะ จะเป็นตัว เป็นพลาสติกขึ้นรูปเขียนว่า จี อาร์ Sport Fortuner ตรงนี้เลยนะครับ สวยงามมากๆ ให้แบบดูดุดันสวยงามมากยิ่งขึ้น และตัวที่เก็บสัมภาระเนี่ยก็จะมีแผ่นรองมาและแผ่นรองกันเลอะนะครับผมให้มาแล้วเรียบร้อย ส่วนเบาะก็สามารถพับพับลงไปปุ๊บ และแขวนขึ้นได้เหมือนกันนะครับผม และมีไฟตรงนี้ด้วยนี่ตอนมืดๆอยากวางของกลัวมองไม่เห็น ก็สามารถเปิดไฟตรงนี้ได้นะครับผมนี่สวยงามมากๆ ให้อุปกรณ์มาครบครันตัวท็อปสุด gen ปัจจุบันนะ เราไปดูดีกว่าว่าข้างในฝั่งคนขับจะมีอะไรที่น่าสนใจเพิ่มขึ้นบ้างก็ไปเลย เอาละฮะ เริ่มเลยขอขึ้นนั่งก่อนผมสตาร์ทรถไว้เรียบร้อยนะเบาะเป็นเบาะผ้ากันบ้างนะคันนี้เป็นผ้าแต่ว่าเป็น feel แบบหนังกลับนิดนึง และตัวที่ตรงหัวเนี่ยเขียนชัดๆเลยนะครับ ว่าเป็นตัว จี อาร์ นี่ตากล้องเข้ามาเลยเห็นไหมแล้วมี เป็นปัก G ตัว จี อาร์ โหปักจริงด้วยเนี่ยไม่ใช่แบบสกรีนนะ เป็นปักแบบโอ้ใส่ใจรายละเอียด และมีคลิปแดงเบาะก็โอบกระชับตัวได้พอดีมากๆนะครับผมเสาองค์เสา เอ ไม่บังในการขับขี่ลำโพงเต็มคันไปหมดเลยนะ แสดงว่าเครื่องเสียงดีมากขออนุญาตเปิดเลย เราไม่เป็นเราไม่เป็นเราไม่เป็นพวงมาลัยก็เป็นแบบหุ้มหนังนะ แล้วก็เป็นนี่สลักเลยว่า จี อาร์ ชัดๆนะ หุ้มหนังแล้วก็มีคลิปแดง cruise control ให้มาครบ multifunction พร้อมกับ paddle shift อันใหญ่ๆ นี่กดสนุกแน่นอน คันนี้ขับแน่นนะ ขับดี ขับหนึบมากๆ ได้ตัวท็อปด้วย ส่วนหน้าจอก็เป็นระบบสัมผัสอันใหญ่ ๆ เลยนะครับผม Bluetooth เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ ได้หมดทุกอย่างนะครับผมนี่ให้มาครบ ยู เอส บี ก็ยังมีอยู่นะ รถปี สองพันยี่สิบสอง ก็ยังให้ ยู เอส บี ส่วนใหญ่เอาไว้ชาร์จโทรศัพท์แล้วแหละ ยู เอส บี ตรงนี้นะครับ หน้าจอ เอาไว้เชื่อมโทรศัพท์เอาไว้ชาร์จโทรศัพท์ได้หมดเลยนะครับเนี่ยระบบสัมผัสมีแอปลื่นๆ คอยกดให้นะ บอกทุกอย่างสถานะสวยงามมากๆ ส่วนแอร์ก็เป็นแยกซ้ายขวาเรียบร้อยแล้วนะครับผม เร่งแอร์ให้มันสุดๆเนี่ยแน่นอน Fortuner รถคันใหญ่แอร์เย็นฉ่ำแน่นอนนะ ส่วนด้านบนเป็นสีดำนะ เป็น Top Black อย่างที่ผมบอก ท็อปสุดๆ สวยงามสุดๆ ไฟเฟยให้มาแบบไม่กักสเปคเลยนะครับผม ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่ดี มี wireless charger ด้วย เนี่ยเห็นไหมและที่คอนโซลกลางนะ ก็แบบติดเป็นแบบลายคาร์บอนไฟเบอร์มาด้วยนะครับ สวยงามมากๆ ลามมาจนถึงตรงนี้เลยนะ ส่วนเกียร์ก็เป็นเกียร์เดียวแล้วนะ นี่เรามาดูกล้องมองหลังกันดีกว่า กล้องมองหลังก็เป็นแบบอย่างที่ผมบอกนะเพราะกระจกมองข้างมีกล้องใช่ไหมก็จะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาแล้วมากดดูกันเลย โอ้โห เป็นไง กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ นี่มุมจากกล้องมองข้างว่าจะเป็นยังไง กล้องมองหลังเป็นยังไง และเป็นแบบ สอง มุมนะ เป็นแบบ Bird Eye View และเป็นแบบช่วยในการถอยจอดให้มาดีมากๆ และสามารถปรับเป็น Econ Mode ปรับเป็นโหมด normal แล้วก็ปรับเป็นโหมด sport แล้วแต่เราจะเลือกใช้งานได้เลยนะ นั่งก็สบายมากๆ คอนโซลคอนโซลทุกอย่างยังอยู่ในสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กระจกมองหลังก็เป็นตัดแสงอัตโนมัติ พร้อมกับกล้องบันทึกหน้ารถที่จากค่ายโตโยต้าเขาเองเลยนะ คันนี้ยัดมาเต็มสุดๆแล้วนะ
The cabbage. Uh, kill his whole family if you run up with the package. I just put a pack on the way to Bogota. Pack. Fuck his eyes out, ain't no telling what he saw. I'ma watch out, I don't know if he'll talk. Watch get the chainsaw and I'ma saw our legs off. They know that we a gang, but they say that we a ring. Investigating, taking pictures of the whole team. Undercover trying to do his thing. Ten mil on the plane going straight to middle.
Trapping like the narco. Narco. Got dope like Pablo. Pablo. Cut throat like Pablo. Cut throat. Chop trees with the Draco. Draco. On the north got Diego. Diego. Say hasta luego. Luego. Movie in rapping kilo. Yeah. Snub nose with potato. Hey. Cold gang with the cocaine. Cold. The more money make more rain. Pouring up a paint while I'm back in propane. Point blank range, give a nigga nose range. Skip to my loo with the pack and the cat. Jiffy, Lou with the bricks, where they at? Where? Dripping, ooze, the paddock all wet. Ooh. Birds in the truck, they ain't leaving out the nest. Get five base set like meth. Yup, running with the pack, got slept. Yep. Hands in the cookie jar, cut his finger off. Nigga being greedy, we gon' cut his tummy out. Hundred bricks on the road, took a couple routes. Plush mama house, Hermes and Fendi couch. Uh, I ain't really with the razzle dazzle. Knock him out, but then I throw him out the boat paddle. Go to Tijuana, put the kilo on the saddle. Sack him, hit a lick and cop a pterodactyl. Pap him, chop a biting down like an apple. Match it with the acres with the horses in the cattle. Like the narco. Narco. Got dope like Pablo. Pablo. Cut throat like Pablo. Cut throat. Chop trees with the Draco. Draco. On the north got Diego. Diego. Say hasta luego. Luego. Movie in rapping kilo. Yeah. Snub nose with potato.
เอาละฮะ มาสู่ในส่วนของ part สรุปของเจ้า Toyota Fortuner ทั้ง สี่ คันนะ เริ่มจากหน้ายักษ์กันก่อนเลยอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ หน้าแชมป์ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท All New แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท และตัวไฮไลท์นะครับ เป็นตัว จี อาร์ อยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ประหยัดไปเต็มๆนะ เพราะว่าคันนั้นป้ายแดงเกือบล้านเก้าประหยัดไปเต็มๆหลายแสนมากๆ ใครสนใจทั้ง สี่ คันนี้ของเรา และยังมีคันนี้อีก หนึ่ง คันจอดอยู่ข้างหลังนะครับผม สนใจโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หกเจ็ดสี่ ห้าแปดแปดห้า ขับตรงมาได้ที่ถนนกาญจนาภิเษกตรงข้ามสมาคมชาวปักษ์ใต้ ก่อนถึงเนติบัณฑิตนะครับผม อยากให้เบสรีวิวรถคันไหน อยากให้เบสทำคอนเทนต์เกี่ยวกับรถอะไร คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ เบสมาทำให้อย่างแน่นอนแล้วเจอกันในคันหน้า คอนเทนต์อะไร รีวิวอะไร เจอกันครับ วันทูออโต้ซื้อรถมีคุณภาพ ขายรถมีคุณธรรม สวัสดีครับ แล้วเจอกั น
That the pepper, chopper biting down like an apple. Match it with the acres with the horses in the cattle. Like the narco, narco. Got dope like Pablo. Pablo. Cut throat like Pablo. Cut throat. Chop trees with the Draco. Draco. On the north got Diego. Diego. Say hasta luego. Movie in rapping kilo. Yeah. Snub nose with potato.